สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับ หรือว่าคนเกิดปีมังกรนะครับ ว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับ หรือว่าคนเกิดปีมังกรนะครับ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการงานของคนเกิดปีมะโรงนั้น มีไพ่เดอะฟูลครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับ มีความท้าทายใหม่ๆ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา เป็นช่วงเวลาที่ คนเกิดปีมะโรงนั้นอาจจะเริ่มเบื่อเริ่มเซ็งกับสิ่งที่ทำอยู่ แล้วกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตการทำงานของคนเกิดปีมะโรงนั่นเองนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปติดต่องานไปพบปะผู้คน และการเดินทางการพบปะผู้คนนะครับ จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้ครับ ไพ่อัศวินแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานจากการติดต่อสื่อสารเจรจาครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดปีมะโรงนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มลงมือทำหรือว่าลงทุนกับอะไรใหม่ๆ ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสนะครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขาย เดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่การค้าการขายพอไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ดีและก็ไม่แย่นักนะครับ คนเกิดปีมะโรงครับ คนเกิดปีมะโรงที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญหรือว่าได้โอกาสในการแสดงฝีมือนะครับเรียกได้ว่าหัวหน้างานอาจจะมอบหมายหน้าที่สำคัญให้หรือว่าเจองานที่อาจจะยากหน่อยเจองานที่ท้าทายนะครับความสามารถของเรามีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องพยายามต้องตั้งใจให้มากสิ่งที่คนเกิดปีมะโรงต้องระวังนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นก็คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรอบคอบให้มากมีโอกาสที่จะทำงานผิดพลาดเพราะความสับเพร่าเพราะความเลินเล่อของตัวเราเองเป็นเหตุนะครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายต้องระวังให้ดีรวมถึงให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับบริวารครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับบริวาร บริวารสร้างปัญหาหรือว่าเพื่อนร่วมงานติฉินนินทาให้ร้ายนะครับต้องระวังให้ดีคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานคนเกิดปีมะโรงนะครับต้องบอกว่าถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปนะครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการได้เดินทางไกลไปทำงานไปติดต่องานนะครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับ ในบรรดาคนเกิดปีมะโรงนะครับ ทั้งหลายเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีคนเกิดปีมะโรงอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่ดวงการงานโดดเด่นกว่าคนเกิดปีมะโรงด้วยกันเองนั่นได้แก่คนเกิดปีมะโรงที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานโฆษณาทำงานที่ต้องเจอคนเยอะๆนะครับเรียกได้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้คนเกิดปีมะโรงกลุ่มนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผ่านพ้นไปนะครับถ้าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานอยู่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่อาจจะยังต้องดิ้นรนต่อสู้กันต่อไปเหนื่อยสักหน่อยนะครับโอกาสในการได้งานมีเพียงแต่ว่าต้องพยายามให้มากเต็มที่ให้มากนะครับหากทำเป็นเล่นไม่จริงจังก็จะทำให้คุณนั้นได้งานช้ากว่าที่คุณนั้นคิดไว้นะครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายเพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจพยายามให้เต็มที่แล้วโอกาสจะเป็นของคนเกิดปีมะโรงครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผ่านพ้นไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับ หรือว่าคนเกิดปีมังกรนะครับ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ คนเกิดปีมะโรงมีไพ่ที่ส่งพลังงานดีๆ อย่างไพ่หนึ่งคทาครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ในเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินไหลเข้านะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทาง มีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับ มีโอกาสดีๆในเรื่องเงิน รวมถึงการที่คนเกิดปีมะโรงนั้นจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าลงทุนอะไรไป ก็จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจ บางคนมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโตในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้ยกระดับฐานะของตัวเองขึ้นด้วยในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเอง คนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนะครับ มีไพ่สี่คทานะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่นคงครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินเคยย่ำแย่ การเงินเคยมีปัญหา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่เริ่มดีขึ้นนะครับ สถานการณ์การเงินที่เรียกได้ว่าคนเกิดปีมะโรงนั้น พอที่จะหายใจหายคอได้นั่นเองนะครับ การเงินพอมีพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับ รวมถึงในเดือนพฤษภาคมนี้ใครที่นะครับมีที่มีทางและกำลังขายที่ขายทางอยู่ก็มีเกณฑ์จะขายได้ด้วย แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เงินนะครับจากการขายที่ขายทางด้วยนะครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลายนะครับ ในดวงชะตาการเงินคนเกิดปีมะโรงนะครับไพ่เก้าถ้วยนะครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีโชคดีในเรื่องเงินนะครับหรือว่าการพบปะบุคคลที่สามพบปะผู้คนแล้วได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองผ่านการติดต่อสื่อสารเจรจานะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะได้ลาภลอยในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายและถ้าพูดถึงเรื่องของลาภลอยหรือว่าโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดปีมะโรงในเดือนพฤษภาคมนี้เด่นทั้งในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองและในเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภนะครับคนเกิดปีมะโรงเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเรา ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลนะครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย เคล็ดลับ การทำบุญของคนเกิดปีมะโรงในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แนะนำให้ทำบุญกับผู้ยากไร้นะครับ ก็จะเสริมบุญบารมีให้คนเกิดปีมะโรงนั้นมีโชคลาภได้นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่คนเกิดปีมะโรงต้องระวัง นั่นก็คือในเรื่องของการเก็บเงินครับ มีเกณฑ์ที่มีเงินเข้ามาแล้วก็มักจะมีเหตุให้คนเกิดปีมะโรงนั้นใช้เงินตามอำเภอใจ หรือว่าใช้เงินแบบขาดความยั้งคิดนะครับ การเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ เพราะฉะนั้นมีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะเหลือเก็บคนเกิดปีมะโรงต้องระวังข้อนี้ให้ดีนะครับ การเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ไหลเข้าแล้วเป็นโอกาสที่จะได้เก็บเงิน เป็นโอกาสที่จะได้สร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะฉะนั้นอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยนะครับ คนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย เอาละครับ ดวงชะตาการเงินในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงจะพาคุณไปดูดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับ หรือว่าคนเกิดปีมังกรนะครับ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะโรงในเดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นไปแบบเรื่อยๆ สบายๆ สบาย ใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จริงใจนะ แต่ยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์ครับ รักอิสระแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อง่ายช่วงนี้คนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย คบใครก็รู้สึกว่านะครับ ไม่ค่อยได้แบบโฟกัส หรือว่าอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ยาวนานนักนะครับ เพราะอาจจะรู้สึกเบื่อต้องการอิสระมีโลกส่วนตัวสูง ทำให้คนเกิดปีมะโรงนั้นนะครับ อาจจะคบใครได้ไม่นานไม่ยาวนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะโรงก็ต้องดูให้ดีนะครับ ในความสัมพันธ์นะครับ อาจจะต้องหาจุดที่ลงตัวหาจุดที่พอดีให้กับตัวคุณเองครับ ส่วนคนที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วในเดือนพฤษภาคมนี้ให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหาความสัมพันธ์นะครับที่มาจากการขาดความรับผิดชอบของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุนั่นเองคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อเรานะครับอยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบชีวิตของคนรักของเราด้วยนะครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายในดวงชะตาความรักคนเกิดปีมะโรงถ้าเป็นคนโสดกันบ้างคนโสดเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับแต่จะเป็นช่วงเวลาที่คนโสดเองก็ ใจหนึ่งเนี่ยอยากจะมีใครนะแต่ก็รู้สึกว่ายังรักอิสระนะครับ คือเหมือนกับว่าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากจะมีใครสักคนแต่ก็ยังไม่อยากผูกมัดนั่นเองอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นไปแบบเรื่อยๆสบายๆไม่ผูกมัดนะครับแต่ก็มีคนรักให้คอยห่วงใยเป็นระยะระยะนั่นเองคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ที่คนเกิดปีมะโรงเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ได้เจออะไรที่ลงตัวแล้วก็เหมาะกับตัวเองนะครับ เอาล่ะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็เอาใจช่วยคนเกิดปีมะโรงนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามสถานะโสดก็ดีหรือว่าสถานะคนมีครอบครัวแล้วก็ขอให้ผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับส่วนใครที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ขอให้ เจอความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้วก็คบกันได้ยืนยาวนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ